คุณพ่อคะ คุณแม่มา
คุณคุณ คุณ คุณคุณเองเหรอ
ค่ะ
คุณพ่อคะทานข้าวหรือยังคะ
ทาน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 แล้วลูก
ถ้ายังไม่ทานนะ ฉันจะไปจัดหามาป้อนให้
วันวันนี้ทำไมเธอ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 อารมณ์ดีคิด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 เหลียวเหลียวแลแลช้าช้าฉัน ฉันบอกตรงตรงตั้งตั้งแต่ฉันป่วยป่วยป่วยมาเธอเธอไม่ไม่ไม่เคยแสดงความความเป็นแม่บ้านที่ดีให้ฉันเหมือนวันวันนี้เลยทีนี้ที่ที่ผ่านมาเธอเอาแต่เที่ยวเตะกินเหล้าแล้วก็เขาเขา ผู้ผู้ชาย และ รัง รังเกียจในใน ความความเป็นสาสามีของของฉันเพราะฉันฉันฉันแก่ แล้วก็พี่พี่พี่พิการ
ให้โอกาสฉันสักครั้งหนึ่งเถอะ ฉันจะไม่สนใจกับสิ่งเลวๆที่ผ่านมาอีกแล้ว
เธอเธอจะทำทำทำใจได้ได้เหรอ
คุณพ่อคุณแม่เขาพูดพูดแล้วต้องทำได้ค่ะคุณพ่อ
เออเออเหรอเหรอ
คนเราชั่วแล้วอ่ะ
ลูก เออ
จะกลับตัวดีไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเธอเธอกลับกลับตัวได้ต่อไปฉันฉันจะไว้เนื้อเชื่อใจเธอเธอทุกทุกอย่าง มามา ให้ฉันชื่นใจหน่อยสิ มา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  จ้ะดวงดวงชีชีวัน คนดีของฉัน
ที่เราให้โนราเข้าบ้านแทนเป็นตัวคุณ คุณคิดว่าจะมีปัญหาอะไรไหม
คงไม่มีหรอกเพราะโนราน่ะหน้าตาก็เหมือนฉันอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะเราก็มีในกลางเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำอยู่ มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นน่ะในกลางคงจะควบคุมสถานการณ์ได้
ถ้าเป็นได้อย่างที่เราคิด แผนเนี่ยต้องสำเร็จ เออแล้วคุณจะอยู่หาดใหญ่กี่วัน
ฉันว่าจะกลับรถทัวร์คืนนี้ ขืนอยู่ต่อไปเราสองคนจะลำบาก อาจมีสิทธิ์เจอเหตุการณ์อย่างเมื่อคืนนี้ก็ได้
ใช่ ดีไม่ดีเกิดได้พวกผู้ชายที่คุมตัวโนรา มาเจอคุณเข้าแล้วเข้าใจว่าคุณเป็นโนราจะยุ่งกันใหญ่
เพื่อความปลอดภัย เรารีบไปเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเถอะ
ครับ เมื่อเรากลับกรุงเทพแล้วจะไปพักกันที่ไหนดี
อืม ฉันจะหาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ชั่วคราวเพื่อรอดูความเคลื่อนไหวในบ้าน
ก็ดีเหมือนกันครับ
อ่ะ อืม
อืมอืมอืมอร่อยดีนะอืม อร่อยอืม
อ้าม
อืมอ๋ออ๋อ อืม อืม อืม
อืม
อืม
อืมอืม
อืมห้องโตนักนะ
อ่ะอ่ะอืมอืม
อืมอืมอืมเบอร์
อืมอ่ะอืม อ่ะ อืม
อืม อืมอืมอืม อืม
อ่ะ
อืม
เออหมดแล้วอิ่มไหมคะ
อืมอืม
ถ้าไม่อิ่มฉันจะไปตักมาป้อนให้อีก
อืมไม่ไม่ต้องหรอก ฉันอิ่มอิ่มแล้วแล้ว รู้สึกว่าวันนี้จะกินมากซะด้วย คงเป็นเพราะเธอเธอปฏิบัติเอาใจฉันน่ะ
เรื่องปฏิบัติน่ะ ไม่ใช่เป็นเพราะเอาใจแล้วค่ะ แต่เป็นหน้าที่ของภรรยาที่ต้องทำน่ะ
อืมอืม อืม ทำไมเมื่อเมื่อก่อนเธอถึงไม่พูดพูดอย่างนี้ แล้วเธอคิดยังไงถึงได้กลับมาเอาใจใส่ฉันฉันล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วว่า
อืม
ว่าจะพยายามกลับมาทำความดี
หลังจากที่เธอไปเที่ยวหาดใหญ่กลับมาครั้งเนี้ย เปลี่ยนแปลงไปไปมากสิ่งที่เธอไม่เคยทำก็กลับมาทำให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งอาบน้ำเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อเสื้อผ้าให้ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี้เธอไม่เคยเหลียวแลฉันเลย ซ้ำร้ายยังปล่อยให้ฉันช่วยเหลือตัวตัวตัวเอง แล้วเธอก็ออกไปหาความสุขนอกนอกบ้าน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอไปคุมกิจการโรงงานนะ แล้วก็ตรวจสอบบัญชีทุกอย่างด้วย เงินทองทองทั้งทั้งหมดเนี่ยฉันจะมอบให้เธอเธอดูดูแล
แต่
อืม
แต่งานที่จะมอบให้ฉันทำอ่ะ ฉันคงทำไม่ได้อ่ะ
ทำทำทำไมเธอเธอเธอจะทำไม่ไม่ได้เมื่อเมื่อก่อนเธอก็เคยดูดูแลอยู่ครั้งหนึ่งยังทำบัญชีฉันขาดหายไปหลายหลายหลายแสนแสนแสนฉันเลยไม่ไม่ไว้ไว้ใจเธอเธอไงฮะ
เออ จริงสิ ฉันลืมไปอ่ะ
อืม
ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ทำอย่างที่เคยทำอีกแล้วล่ะ
ฉันจะลองลองลองเชื่อเชื่อเชื่อเธอไว้ไว้ใจเธอเธอเธออีกอีกอีกครั้ง
อืม
ฮัลโหล บ้านคุณดวงชีวันครับ
นั่นใครพูดอ่ะ
เออผมกลางครับ
ในกลางเหรอ ฉันดวงชีวันนะ เวลานี้ฉันกลับมาถึงกรุงเทพแล้ว เหตุการณ์ทางบ้านเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นไปตามแผนทุกอย่าง เออ ผมว่าคุยกันทางโทรศัพท์อย่างนี้มันไม่เหมาะหรอกครับ คุณดวงชีวันอยู่ที่ไหนล่ะครับ ผมจะไปหาแล้วเล่ารายละเอียดให้ทราบครับ
ตอนนี้ฉันพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์บำรุงสุข ในกลางมาหาฉันถูกไหม
เออผมไปไม่ถูกหรอกครับผมว่าเอาง่ายๆเอางี้ไปเจอกันที่ร้านอาหารที่คุณดวงชีวันไปทานเป็นประจำดีไหมครับ
ก็ได้ แล้วในกลางจะมากี่โมง
เออผมจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
ฉันขอเป็นคืนนี้ทุ่มหนึ่งก็แล้วกัน เพราะยังติดทำธุระอีกหน่อย
เออตกแล้วครับ ผมจะไปหาตามนัด
งั้นเลิกกันนะ
ครับสวัสดีครับ เออ
อ๋อ
นายอิสระไม่มาด้วยเหรอครับ
เขาไปธุระ
อืม
มากับฉันไม่ได้ เออแล้วนางโนราทำตัวมีพิรุธอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่มีครับตรงกันข้ามซะอีกกลับทำตัวดีเป็นพิเศษ จนเมื่อเช้านี้นะเสียไมตรีไว้เนื้อเชื่อใจ มอบให้ไปดูแลกิจการที่คุณดวงชีวันเคยทำไว้เมื่อก่อน
จริงๆเลยในกลาง
<laughs> จริงครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นางโนราจะไปดูแลที่โรงงานและควบคุมเกี่ยวกับบัญชีเงินทองทั้งหมด
ความหวังของฉันน่ะมันจะใกล้ความจริงแล้ว คงอีกไม่ช้าทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของฉัน
<laughs> แล้วคุณดวงชีวันอย่าลืมไอ้กลางคนนี้นะครับ
ไม่ลืมหรอกในกลาง ฉันจะให้เธออยู่สุขสบายกว่านี้
<laughs> ผมขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับ เสร็จธุระแล้วผมขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวเกิดทางบ้านมีธุระจะใช้ผม
จ้ะไปเถอะ มีอะไรเคลื่อนไหวต้องรีบมารายงานฉันนะ
เออครับ
เออสาธิต
มีอะไรจะใช้ผมเหรอครับพี่
เธอช่วยดูบัญชีให้ฉันหน่อยสิ ว่ามันผิดหรือถูกอะ
หืม เออผมว่ามันไม่ถูกหรอกครับ
ใช่ มันไม่ถูก ฉันทนไม่ไหวแล้ว ตบหน้าไอโนเหรอ ฉัน ทำไมไม่ช่วยฉันสาธิต
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะถึงต้องลงมือลงไม้กันฮะ
ก็ไม่รู้ว่าดวงแก้วมาตบหน้าฉันทำไมอะแม่
ตบให้พี่รู้สำนึกบ้างไงว่าไม่ใช่เที่ยวมั่วคิดอยากจะทำอะไรก็ทำตามหัวใจ ทำหยามหัวใจกันเกินไป
ฉันไปหยามอะไรเธอฮะดวงแก้ว
ไม่หยามฉันหรอกทำให้เห็นอยู่ตามตาใกล้กันจนแยกไม่ออกเห็นฉันเป็นยังไง
เออเธอเข้าใจผิดแล้วดวงแก้ว
ไม่ต้องมาพูดเข้าข้าง วันนี้เป็นยังไงก็เป็นกัน
ฉันเข้าใจเธอดีดวงแก้ว ว่าเธอมีความกดดันมาจากพี่สาวคนนี้ยังไงอะ ต่อไปเธอสบายใจได้เลย เรื่องเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
ให้มันจริงอย่างที่พี่พูดเถอะพี่เราอะจะได้ไม่ต้องตัดพี่ตัดน้องกัน
พี่รับรอง
ดีแล้วลูกยังไงยังไงก็เห็นกับแม่บ้างเถอะลูกครอบครัวเราอ่ะจะได้อยู่กินกันอย่างมีความสุขไม่ต้องคอยบาดหมางกันอีก เรื่องยุ่งยุ่งมันจะได้หมดไป
จ้ะแม่
แม่จะได้สบายใจสักที
เออ เธอก็เหมือนกันนะอย่าโกรธพี่ดวงชีวันเขาอีกเลย
ถ้าไม่ทำให้ฉันเสียใจฉันจะโกรธทำไมอ่ะ
เออ งั้นเธอก็ขอโทษพี่เขาซะที่เธอทำไปเมื่อกี้
เอออืม ไม่ต้องหรอก ฉันก็ลืมตัวที่ทำกับเธอเหมือนกันน่ะ
เป็นอันว่าทุกอย่างให้มันสิ้นสุดกันแล้วกันนะลูกนะ
จ้ะแม่
ตั้งแต่กลับจากหาดใหญ่มาเช่าแฟลตอยู่ที่เนี่ยแผนการของเราเคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้ว
เคลื่อนไหวไปในทางที่ดีเกินคาด นางโนราสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับคนในบ้านได้อย่างดี จนไอ้แก่ผัวฉันน่ะมันหลงไหล
นั่นแสดงว่าเสี่ยไมตรีไว้เนื้อเชื่อใจแล้วสิ
ใช่ เวลาเนี้ยผัวฉันมอบอำนาจตำแหน่งหน้าที่ผู้อำนวยการโรงงานให้แล้ว
อิโนคงประจบประแจงเก่ง เสี่ยไมตรี เลยหลงแล้วก็จะทำยังไงต่อไป
ฉันจะเริ่มแผนสอง เธอรีบโทรเช็คดูนะ ว่ามันอยู่ที่โรงงานหรือเปล่า ถ้าอยู่ เราจะได้มีโอกาสเข้าบ้านจัดการกับไอ้ง่อย
แล้วคนที่บ้านจะไม่สงสัยเราเหรอ
จะสงสัยยังไง เราเข้าไปก็เป็นดวงชีวัน เมื่อฆ่าไอ้ไมตรีได้แล้ว ก็เท่ากับป้ายความผิดให้อินโนรา ฮัลโหลไมตรีอุตสาหกรรมค่ะ
สวัสดีครับคุณดวงชีวัน
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะ โทรศัพท์ของเธอจ้ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลดวงชีวันค่ะ
สวัสดีครับ อยู่สุขสบายดีเหรอครับคุณดวงชีวัน
ขอโทษใครพูดอ่ะ
<laughs> ผมเหรอ <laughs>
ฮัลโหลฮัลโหล บ้าใช่ไหม พูดไม่ทันรู้เรื่องเลย โรคจิตหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย อืม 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 อ้าว ทำไมลูกไม่มากับรถในกลางล่ะ อืม ฉันใช้ไปธุระที่อื่น บังเอิญมีงานด่วนเลยต้องรีบกลับมา
กลับกลับมาแล้วแล้วเหรอ โรงโรงโรงงานยุ่งยุ่งยากยากไหม
ไม่เห็นยุ่งยากอะไรเลยเนี่ย
อ๋อ อืม
อืม มันยังไงเนี่ย ออกไปเมื่อกี้ชุดหนึ่งกลับมาอีกชุดหนึ่ง เฮ้ยงงตายห่า ไป
สวัสดีค่ะคุณยาย
อืม จ้าสวัสดี เอ๊ะ เมื่อกี้ลูกกลับมาทีแล้วไม่ใช่เหรอ
เปล่านี่แม่มีอะไรเหรอ
เออ ไม่มีอะไรหรอกลูก
อ๋อสมจิต
ค่ะ
เธอช่วยขึ้นไปถามคุณเมตรีทีสิ ว่าเย็นนี้อยากกินอะไรนะ ฉันจะจัดซื้อมาให้
ค่ะ
อ๋อลูกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมาทำการบ้านนะคะ
ค่ะคุณแม่
ไป
ฮะ
อืม
แม่ตายแล้วคุณพระช่วยเอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นสมจิต
เออ เสีย เสียไมตรีตายแล้ว
เสียไมตรีตายแล้ว
ค่ะ
เออ งั้น งั้นรีบไปโทรศัพท์ตามตำรวจเร็วลูก ไปค่ะ
การตายของคุณไมตรีนะมีเงื่อนงำผมได้สอบปากคำคนในบ้านแล้วพบว่ามีพิรุธจนสงสัยในพฤติการภรรยาของผู้ตายที่ชื่อดวงชีวัน เพราะก่อนหน้าที่ผู้ตายจะตายคนใช้และแม่ของภรรยาของผู้ตายได้ให้การว่า ดวงชีวันได้เข้าออกในบ้านถึงสองครั้งสองคราวในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนกัน ดูเหมือนจะมีเบื้องหลังอะไรสักอย่าง ที่ผมเชิญคุณมาร่วมสอบสวนด้วยเพราะผมมีงานเร่งด่วนกระทันหันที่ทางการต้องส่งผมไปดำเนินการผมจึงขอฝากคดีนี้ให้คุณสืบสวนต่อ
<laughs> ได้ครับ เอ่องั้นผมขอสำนวนทั้งหมด และผมอยากจะเชิญภรรยาของผู้ตายไปสอบสวนเป็นการส่วนตัวด้วยครับ
ตกลงพรุ่งนี้ผมจะนัดให้ไปพบคุณที่ห้อง
ฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะในกลาง
อืมใจเย็นๆโนรา การตายของเสียไมตรี มันไม่ทำอะไรให้เธอต้องเดือดร้อนหรอก
ทำไมจะไม่เดือดร้อน ก็ไม่ดวงใจกับสมจิตคนใช้น่ะให้การกับตำรวจว่าเห็นฉันขึ้นไปบนห้องเสียไมตรีก่อนตาย
อืมคำให้การมันไม่ได้บ่งบอกความผิดของเธอเลย
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ ฉันอยากเจอคุณดวงชีวันน่ะเพื่อจะบอกให้เขารู้ว่า ฉันจะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะ
ฮัลโหล บ้านคุณดวงชีวันค่ะ
ขอเรียนสายกับคุณดวงชีวันหน่อยครับ
มีธุระอะไรเหรอคะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอพบ กรุณาบอกคุณดวงชีวันด้วยนะครับว่า พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเชิญมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งที่กองปราบ พบกับสารวัตรศักดิ์สิทธิ์มหิทธิราชครับ
ค่ะ แล้วดิฉันจะบอกให้
ขอบคุณครับ
ค่ะ อ้าว นี่ลูกแม่เพิ่งวางสายจากตำรวจเขาโทรมาบอกว่าต้องการสอบปากคำลูกอีกให้พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงไปที่กองปราบ พบกับสารวัตรศักดิ์สิทธิ์มหิทธิราช
สารวัตรศักดิ์สิทธิ์มหิทธิราช
ขออนุญาตครับ เชิญ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี เชิญนั่งครับ เอ่อ คุณ
ดิฉันดวงชีวันค่ะ
ดวงชีวัน เอ่อถ้าคุณไม่รังเกียจถอดแว่นหน่อยได้ไหมครับ
ได้แต่ต้องสารวัตรด้วยนะจะได้ไม่เสียเปรียบกัน
ตกลง งั้นถอดพร้อมกันเลย โนรา
แก สารวัตร
คุณเป็นคนใต้ใช่ไหม
อืมไม่ใช่อ่ะ นี่สารวัตรจะเรียกมาสอบคดีแล้วเรียกมาสอบถามเรื่องส่วนตัวกันแน่
ก็ต้องมีบ้าง ไม่งั้นจะเรียกว่าสอบสวนเลย เอาละ ผมจะถามคุณไม่กี่คำ จะได้ไม่เสียเวลาคุณ ก่อนที่ผู้ตายจะตายเนี่ย เขามีความนึกคิดยังไง ถึงได้มอบอำนาจหน้าที่ทางโรงงานให้คุณไป
อืมไม่ทราบค่ะ เมื่อเขามอบหน้าที่ให้ดิฉัน ดิฉันก็ปฏิบัติตามที่เขาต้องการ
คุณรู้ไหม ว่าการตายของคุณไมตรีทางบริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเบี้ยประกันให้สิบล้าน
ไม่ทราบอีกเหมือนกันค่ะ
คุณเป็นภรรยาชนิดไหน ไม่รู้เรื่องอะไรของสามีเลย
ก็ดิฉันไม่รู้จะตอบให้รู้ได้ยังไงล่ะคะ
อืมเอาละ ผมขอสอบคุณเท่านี้ เชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องเป็นมโนราแน่ๆ
ใช่ ทำไมตำรวจถึงไม่ยอมจับมันไปเข้าคุกเข้าตาราง ปล่อยให้มันลอยนวลอยู่ได้
เกิดทางบริษัทประกันชีวิตจ่ายเงินให้สิบล้านตอนนี้ นางโนราก็จะเป็นเศรษฐีย่อยๆมันคงรับเงินล้านแล้วเพ่นหนีสบายไปทั้งชาติ
งั้นเราต้องรีบแสดงตัวเปิดเผยให้คนรู้ว่าเราคือดวงชีวันตัวจริง
คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง มันอันตรายสำหรับตัวเรานะ
อืมไม่หรอก เราก็เปิดเผยว่ามันเป็นลูกของเสือดอน ที่ตำรวจทางใต้ต้องการตัวอยู่ทุกอย่างก็จบ
มันจะไม่จบง่ายๆอย่างที่คิดนะสิ ผมว่าโทรเลขเรียกเสือดอนมาจัดการกับนางโนราก่อนดีกว่า
อืมก็ดีเหมือนกัน งั้นรีบไปโทรเลขด่วนถึงเสือดอนให้มาพบกันที่นี่
ทำไมแกถึงได้มาเร็วทันใจ ฉันเพิ่งโทรเลขไปหาเมื่อเช้านี้เอง เพื่อจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับโนราสักหน่อย
โทรเลขของนายอ่ะฉันยังไม่ได้รับหรอกที่ฉันลงมากรุงเทพอ่ะเพราะมีงานเร่งด่วนจะต้องทำ
ฮะ งานเร่งด่วนงานอะไรของแก
ก็เรื่องเดิมอ่ะเรื่องของเสือดอนสายฉันรายงานมาว่าเสือดอนจะเข้ากรุงเทพ และไปที่อพาร์ตเมนต์บำรุงสุขห้องเบอร์สอง หาคนที่ชื่อ ดวงชีวัน
หาคนชื่อดวงชีวัน
ใช่ทางชุมสายรายงานฉันมา และฉันได้นำกำลังไปล้อมจับเสือดอนตามที่อยู่ของโทรเลข แต่ไม่มีวี่แววฉันจึงรีบมาหานาย
ดีแล้ว เราจะไปล้อมจับเสือดอนด้วยกัน
คิดยังไง
แน่นะไอ้พัน
ไม่ผิดหรอกพี่
หยุดนะเสือดอน
อย่าหนีนะโนรา หยุดนะ
คุมตัวไว้ เฮ้ย เธอไม่ใช่โนราอย่างที่แกเข้าใจหรอก เธอชื่อดวงชีวัน
ฮะ ทำไมจะไม่ใช่หน้าเหมือนกันน่ะ ไม่ใช่ได้ยังไง
ฉันบอกไม่ใช่ก็แล้วกันเอาไว้ฉันพาแกไปเห็นโนราตัวจริงนะ
อืม อย่าคิดอะไรให้มากเลยลูกเอ้ย ไหนๆเขาก็เป็นสุขไปแล้ว อืม อ่าคุณสารวัตรมานะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญสิคะคุณสารวัตร
คราวนี้คุณไม่ต้องปิดบังผมนะมโนรา
ใช่ เธอคือโนราท่าเรือ
อะไรกัน ลูกฉันน่ะชื่อดวงชีวันนะ
ใช่ฮะ ลูกคุณน้าชื่อดวงชีวัน แต่เธอคนนี้ชื่อโนรา มีหน้าตาเหมือนกัน
อ๋อ จริงเหรอลูก
เวลานี้ ลูกสาวของคุณน้าถูกจับในข้อหาฆ่าคุณไมตรีตาย
อ๋อ
เพราะเธอสารภาพกับเจ้าหน้าที่หมดแล้ว
ถูกลูกแม่
โนรา เสือดอนพ่อเธอก็เหมือนกัน ถูกตำรวจจับตัวได้แล้ว ทุกอย่าง ฉันต้องทำตามหน้าที่ คนที่ก่อกรรม ต้องชดใช้กรรมด้วยกฎหมาย ส่วนเธอ จะต้องเป็นพยานให้กับตำรวจ
แม่ แม่ แม่แม่จะหนีหนูไปไหนอ่ะ
แม่เหรอ
จ้าแม่ของหนูแม่ต้องกลับไปอยู่กับหนูนะคะ
คุณน้ากับหนูดวงชีวิต ขอร้องให้ฉันพามาหาเธอ
จ้ะ เพราะหนูร้องไห้คิดถึงแม่ทุกคืน อยากให้ลูกกลับไปอยู่ด้วย
กลับนะแม่ หนูขาดพ่อไปคนนึงละ อย่าให้หนูต้องขาดแม่ไปอีกคนเลยนะแม่
เธอจะใจแข็งไม่สงสารเด็กเหรอโนรา
แม่ต้องกลับไปอยู่กรุงเทพกับหนูนะ ทั้งชีวิตเนี้ย หนูเหลือแม่อยู่คนเดียวเท่านั้นน่ะ แม่ต้องไปนะจ๊ะแม่จ๋า แม่
จ้ะลูก